สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวกนกพรหอมนวลศรีนะคะ วันนี้ก็จะมาดูพาดูวิธีการทำผ้าไหมนะคะ สินค้า OTOP ของตำบลตลาดโพนะคะ ก็จะเป็นเครื่องทำสำหรับทำผ้าไหมนะคะนี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นด้ายสำหรับทำให้เป็นลวดลายแบบนี้นะคะ มันจะใช้กับไม้ที่เป็นสามเหลี่ยม เจอ แล้วก็เอาไว้ใส่ในช่องตรงนี้นะคะนี่มันจะมีช่องก่อนจะเป็นช่องนะคะ ต้องหยับไม้ทั้งสองอันนะคะนี่เลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้เลยค่ะ ตามไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น ที่จัดลวดลายอะค่ะ จะออกลายออกจะมาเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือลายของผ้าไหมนะคะ นี่เลย